สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมครับมะโด่งคนเก่าเจ้าเดิมครับ กับเรื่องราวดีๆ มีสาระในช่อง THAISHOW ของเราทาง YouTube ครับ วันนี้นั้นเป็นโอกาสพิเศษครับที่ผมได้มี พี่คนหนึ่งครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีต ปลัดจังหวัดปทุมธานี ได้เชิญผมนั้นเข้าไปที่ชมรม มอญปทุมธานีครับ แล้วก็ได้ไปพบกับเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับชาวมอญซึ่งถือว่าจังหวัดปทุมธานีนั้นครับ มีชาวมอญนั้นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเกือบทุกอำเภอครับ แต่ที่มากที่สุดนั้นก็คือที่อำเภอเมืองและอำเภอสามโคกครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกับชาวไทยเชื้อสายรามัญกันครับ ว่าเขานั้นมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ และเข้ามาอยู่ในสยามประเทศหรือประเทศไทยของเรานั้นได้อย่างไรในสมัยไหนที่เข้ามานะครับ แล้วก็ได้สร้างคุณงามความดี นะครับ แก่บ้านเมืองแก่ประเทศชาติของเรานั้นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปรับชมสารคดีที่ผมได้เรียบเรียงนะครับ แล้วก็ได้ ทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นนะครับ ได้รับรู้นะครับว่าชาวมอญนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ประวัติศาสตร์ของชาติมอญนะครับ หรือ รามัญประเทศนั้นเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันครับ มอญหรือที่พม่าเรียกว่าตะลายหรือตะเลง ชาวตะวันตกเรียกว่าเปกวน เป็นกลุ่มชนชาติมองโกลอย มีถิ่นฐานทางทิศตะวันตกของประเทศจีน เป็นชนชาติเก่าแก่ที่สุดของเอเชีย และเป็นชนชาติแรก ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนล่างของประเทศพม่า ในบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำอิราวดี บริเวณที่ตั้งถิ่นฐาน บริเวณที่เป็นเมืองสเทิมทวันเทธาระหงสาวดี ชาวมอญนิยมเรียกตัวเองว่าระมันหรือรามัน ตามชื่อประเทศหรือรามันประเทศ อาณาจักรมอญเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญในอุษาคเนย์แห่งหนึ่ง ในอดีตนั้นเคยกินอาณาบริเวณกว้างไกลลึกไปถึงภาคกลางของประเทศพม่า หรือบริเวณเมืองแปเมืองตองอู ชนชาติมอญที่อาศัยในประเทศพม่าเชื่อกันว่าตนมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ย้อนไปได้จนถึงสมัยพุทธกาลและเป็นผู้ถ่ายทอดพุทธศาสนาเถรวาทศิลปะวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมสู่อาณาจักรพุกามเลยทีเดียว
ย้อนรอยถอยหลังครั้งที่ชาวมอญหรือชาวรามัญ ยังอยู่ในประเทศพม่ายังไม่ได้อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะครับก็จะอยู่ตามลุ่มแม่น้ำอิระวดีกับแม่น้ำเจ้าพระยาสองสาย ในช่วงนั้นจะแบ่งเป็น3ยุคด้วยกันนะครับ ยุคแรกสมัย ยุคของสุธรรมวดีปกครองโดยพระเจ้าสะเทิม นะในปีประมาณพ.ศ. 1800 ในยุคที่สองยุคหงสาวดี ปกครองโดย เมาะตะมะจนกระทั่งยุคที่สามเป็นยุคที่ล่มสลายของชาวมอญ คือ ยุค ของหงสาวดีใหม่ ตอนนี้ถูกพม่า รุกโจมตีจนกระทั่ง กระจัดกระจายเข้ามาเมืองไทย ตั้งแต่สมัย ธนบุรี อยุธยาธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มาในเมืองไทยก็กระจัดกระจายอยู่ตาม จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทยทั้งหมด 37 จังหวัดด้วยกัน มีตั้งแต่เหนือสุด จนกระทั่งใต้สุดแต่ที่มากที่สุดก็คือภาคกลางไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมปทุมธานี นครนายกสระบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม มีเกือบทุกจังหวัดในภาคกลางภาคกลางจะมีชาวรามัญมากที่สุดนะครับสำหรับชาวมอญที่มาอยู่ในจังหวัดปทุมธานี มีอยู่เกือบทุกอำเภอของจังหวัดปทุมธานีไม่ว่าจะเป็น ลาดหลุมแก้วคลองหลวงหนองเสือลำลูกกาธัญญะอย่างลาดหลุมแก้ววัดเจดีย์หอยวัดลาดหลุมแก้ววัดบัวแก้วเกสรแล้วก็วัดต่างๆเกือบทุกวัดนะฮะจะมีชาวรามัญอยู่แต่ที่ จะสังเกต ว่ามีชาวรามัญอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อำเภอสามโคกอำเภอเมือง อาชีพของเขาก็เป็นอาชีพที่อาศัยลำน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือลำคลอง เช่นใช้เรือ ซึ่งเป็นเรือใหญ่เป็นเรือกระแจงเรือแจว และเรือลักษณะนี้ชาวมอญก็จะ บรรทุก สินค้า ไปขายล่องตามลำน้ำเจ้าพระยา อีกอาชีพหนึ่งก็คือเรือที่เป็นขนาดเล็กลงมาหน่อย เป็นเรือสำปั้น แล้วก็ พายขายสินค้าที่จำเป็นเช่นอาหาร ของทานผักหญ้าต่างๆ
จังหวัดปทุมธานีนั้นนะครับก็เป็นจังหวัดหนึ่งในจังหวัดปริมณฑลนะครับที่ติดกับกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจังหวัดปริมณฑลนั้นก็มีจำนวน 5 จังหวัดครับจังหวัดปทุมธานีของเราก็เป็นหนึ่งในจังหวัดปริมณฑลนะครับซึ่งผมนี้นะครับก็พื้นฐานนะครับพื้นเพก็เป็นคนปทุมธานีนะครับเกิดที่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีก็เป็นลูกหลานชาวมอญปทุมธานีครับพ่อแม่เป็นมอญนะครับพูดมอญมาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยก็ได้สัมผัสประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายรามัญของเรานะครับจังหวัดปทุมธานีนั้นนะครับในเรื่องข้อมูลทางกายภาพและข้อมูลพื้นฐานนะครับก็พื้นที่จังหวัดปทุมธานีมีประมาณ 1,525 ตารางกิโลเมตรนะครับจำนวนประชากรนะครับทั้งหมดของจังหวัดปทุมธานีณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1,190,060 คนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งขณะนี้มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะจังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดปริมณฑลที่อยู่ใกล้เขตกรุงเทพมหานครลักษณะทางกายภาพพื้นที่ก็คือติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านสองฝั่งของจังหวัดปทุมธานีนะครับทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยจังหวัดปทุมธานีเนี่ย มีการตั้งถิ่นฐานมาไม่น้อยกว่า300กว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จ พระนารายณ์มหาราชเมื่อมีคนมอญอพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ทรงโปรดเกล้าพระราชทานให้มาอยู่ที่บ้านสามโคกนะครับซึ่งการอพยพของชุมชนชาวมอญที่อพยพเข้ามาหลายยุคหลายสมัยครั้งใหญ่ๆเนี่ย3ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกก็คือในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับครั้งที่2ในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับครั้งที่3เนี่ยก็ในแผ่นดินของสมเด็จของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ท่านได้เสด็จมาเยี่ยมชาวพี่น้องเราชาวสามโคกพี่น้องเราชาวมอญสามโคกอยู่เป็นประจำเป็นที่ปลาบปลื้มใจนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะถวายนะครับไม่มีอะไรที่จะไปให้ท่าน ก็ได้นำดอกบัวไปถวายให้กับรัชกาลที่2นะครับพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับพระองค์ก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะปทุมเนี่ยเมืองสามโคกเนี่ยมันมีดอกบัวเยอะนะครับพระองค์ก็เลยพระราชทาน ชื่อของ เมืองสามโคกเนี่ยให้เป็นชื่อจังหวัดประทุมธานีนะครับคำว่าประทุมธานีก็คือเมืองแห่งดอกบัวนะครับถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าวเชื้อชาวมอญนครธรรมะพระตำหนักรวมใจสดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรม
ดังที่ได้ทราบกันว่าวิถีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญจังหวัดปทุมธานีนั้นเป็นวิถีแห่งสายน้ำเป็นวิถีแห่งชุมชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาซึ่งถือว่าเป็นแกนแห่งการดำรงชีวิตเมื่อจะกล่าวถึงประเพณีของพี่น้องชาวมอญจังหวัดปทุมธานีครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็มีวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะการหุงข้าวแช่แห่โนกทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนผู้ล่วงลับก็ถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญเป็นเทศกาลวันปีใหม่ของไทยโดยทั่วไปอีกประเพณีหนึ่งก็คือเป็นประเพณีที่โดดเด่นชี้ชัดได้เห็นถึง วิถีความเป็นปทุมธานีนั่นก็คือประเพณีออกพรรษาตักบาตรพระร้อยก็คือการที่ ชาวบ้านริมฝั่งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้มาร่วมทำบุญทางเรือโดยพระคุณเจ้านั้นจะได้มารับอาหารบิณฑบาตทางเรือชาวบ้านก็จะนั่งรอใส่บาตรที่เรียกว่าตักบาตรพระร้อยก็คือว่า พระคุณเจ้าจำนวนมากเรียงร้อยมารับบิณฑบาตอย่างต่อเนื่องครับและในขณะเดียวกันก็เกิดเป็นประเพณีอีกประเพณีหนึ่งทางน้ำเราเรียกว่ารำพาข้าวสารการรำพาข้าวสารก็คือเป็นการ ใช้เสียงสำเนียงบทร้องเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงในการเชิญชวนให้กับพ่อแม่พี่น้องริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นได้มาร่วมทำบุญกันก่อนวันตักบาตรพระร้อยเพื่อที่จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งนั้นไปจัดทำโรงครัววันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญ ต่างชุมชนต่างสถานที่ทั้งใกล้และไกลได้เดินทางมาร่วมประชุมพร้อมกันในวันรำลึกบรรพชนมอญณวัดหงส์ปทุมมาวาสจังหวัดปทุมธานีในวันนี้นะครับก็ในนามของชาวจังหวัดปทุมธานียินดีต้อนรับ งานรำลึกบรรพชนมอญครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 77 โดย เยาวชนมอญชมรมเยาวชนมอญกรุงเทพร่วมกับ ชมรมชาวไทยเชื้อสายมอญจังหวัดปทุมธานีได้จัดทำขึ้นพร้อมด้วยพี่น้องชาวไทยจังหวัดชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้ไกลทุกจังหวัดที่ได้เดินทางมาณวัดหงส์ปทุมมาวาสแห่งนี้ครับ ปทุมธานีถิ่นฐานบ้านมอญเก่า มีเรื่องเล่าสืบมาเป็นกล่าวขาน รุ่นสู่รุ่นสืบมาแต่ช้านาน จากวันวานถึงวันนี้ไม่ขาดตอน วัดชุมชน ประเพณีทรงคุณค่า ยิ่งเกินกว่าภูมิปัญญาสารสืบสอน ประมวลมาด้วยเนื้อหาเป็นขั้นตอน สื่อสะท้อน ความเป็นมอญนานเท่านาน แม่เกระอาวกล่าวโปยเตเซมนตรงยีกำลังสังปออดเกิดเครื่องกลมที่เริ่มปดอยก็ อาเพีย หงซาเดิงปทุมธานีงัวเนาะโรโปยกล่าวเซมนตรงยีกำลังสังปออดมีจอดปัวเมโลละอาวเกิดเครื่องเชอ กล่าวโปยมนตรงยีกำลังสังปออดเกิดเครื่องกลมที่เริ่มปดอยก็งวกบนเกกาวมนปดอยก็เขตสมยางงัวเนาะเติงตะเลิงตะมอนีระจาย
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้มาถ่ายทอดลงเป็นคลิป ลงใน YouTube ในช่อง THAISHOW นี้ครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับ ในการที่ได้เข้าไปถ่ายทำได้เข้าไปทำความรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นมาของชาวไทยเชื้อสายรามัญนะครับมาตั้งรกรากที่ประเทศไทยอย่างไรนะครับแล้วก็มาสร้างคุณงามความดีอย่างไรขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยครับไม่ว่าจะเป็น พลเอกบรรทูลนะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานชมรม มอญปทุมธานีนะครับ พี่เวนิสหรือพี่แซมนะครับพี่ชายที่ผมให้ความเคารพรักเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็พี่หนูเล็กนะครับ พี่ป๋อง พี่ยุพานะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับอาจารย์วราวุฒิครูประพัฒน์นะครับพี่ติ๋มนี่ขาดไม่ได้เลยครับเรื่องของ อาหารการกินนี่ถ้าไม่มีพี่ติ๋มนี่นะครับแหมไม่รู้ว่าจะไปหาของกินได้ที่ไหนพี่ติ๋มนี่จัดแจงเรื่อง สำรับอาหารนี่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ และท่านใดที่ดูจบนะครับหรือชอบคลิปแนวสาระดีๆแบบนี้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะ มีโอกาสถ้ามีโอกาสอีกนะครับผมก็จะ ไปทำอีกนะครับแล้วก็ นำมาฝากท่านผู้ชมแบบนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมจนถึงเวลานี้และชมจนจบนะครับ และจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับถ้าท่านได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับให้กับทุกๆคนได้รู้จักครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ